สบายดี สบายดี สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮามาจวด ซั่วบักส้มโอ ใส่แจ่วใส่หยังหดเรียบร้อย เผ็ด แจ่วเฮาก็บ่มีหยังหลาย ข้าวคั่ว เผ็ดป่น เกลือ แป้งนัว เรียบร้อย บักส้มโอหน่วยบักใหญ่ๆ การกินเป็นความสามารถเฉพาะโต ห้ามลอกเลียนแบบ บ่มีผักกับ ส้มๆ หวานๆ อันนี้แต่งเอง เริ่มมีการเริ่มเหื่อออกอะ สุดยอด เผ็ด จะไหวบ่ อาการมันบอกแล้วว่าเผ็ด ตอนที่แรกว่าสิเฮ็ดแล้ว เฮ็ดเป็นชิ้นใหญ่ๆแล้วจ้ำแจ่วทีละน้อย ย้านมันบ่สะใจ ก็เลยโรยแจ่วลงนี่เลยซะ ตอนนี้ก็เลยสะใจคัก สังเกตเหื่อ แถวนี้จะบ่มีเหื่อ มีแต่อยู่คอ ตั้งหลักก่อน กินไปฝอยไปนำแล้วกันเนาะ ห้ามลอกเลียนแบบเด้อเด็กน้อยเด้อ มันเผ็ดนี่ห้ามกินเด้อ รสชาติหมากส้มโอมันก็จะ บ่ส้มหลาย ก็จะบ่หวานหลาย พอดีกินนั่นแหละ แต่เป็นหน่วยที่บักใหญ่ๆเลยนะเนี่ย วันนี้สงสัยจะกินไม่หมด ขอยอมแพ้ ตั้งหลักก่อน บางคนที่เขากิน ส้มตำนะกินแบบเผ็ดๆนะ ข้อย สุดยอดเลย แต่ว่าข้อยกินบ่ได้ ขนาดมื้อนี้นี่นะ ซูชิกับหมี่เกาหลีพุ่นล่ะ เผ็ด เผ็ดหิง ยอม เผ็ดแฮง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้ะ สอนพากิน มื้อนี้พากินซั่วหมากส้มโอ หลาย แล้วเผ็ด ตอนนี้ก็ขอยอมแพ้เลยมื้อนี้ คือว่า กินบ่เบิดอะ เผ็ดโพด ทีแรกก็ว่าสิเฮ็ดบ่เผ็ดแหละ แต่พอเราเฮ็ดแบบนี้แล้วเรามาตักๆใส่แล้วก็เลย เกิดอาการแบบว่า ทั้งฮ้อน ทั้งเผ็ด ผสมประสาน ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้ะ กดกระดิ่งไว้พร้อม เพื่อมื้อหน้าสิได้มีเมนูใหม่ๆ แปลกๆ ให้เบิ่ง มื้อนี้นี่ <coughs> คือฮู้เลยแหละ <coughs> มื้อนี้มันออกอาการแล้ว มันบ่ไหวแล้ว <coughs> ขอบคุณทุกคนเด้อจ้ะ